เริ่มแรกเลยเก๋ตัดใบตอง3นิ้ว3นิ้วเรานะคะ3นิ้ว แล้วก็บิดกรวย บิดกรวย2รอบ สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ ภคพร ออนทัวร์ วันนี้เก๋จะพามาทำกระทงนะคะ กระทงที่เก๋เลือกวันนี้เก๋จะเลือกเป็นดอกเบญจมาศและก็ดอกดาวเรืองนะคะ ก็คือจะเอามารวมกัน วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีใบตองค่ะ มีตอกล้วยนะคะ มีดอกไม้เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเพื่อนสะดวกแบบไหนเนี่ย เอาที่เราหาง่ายๆแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีตะปู ถ้าเราเลือกดาวเรืองวันนี้เราต้องใช้ไม้กัดด้วยนะคะ มีกรรไกรค่ะ มีธูป มีเทียน แล้วก็มีลูกแม็กค่ะ เผื่อได้ใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเลยนะคะ เก๋เลือกแบบง่ายค่ะ มันก็เก๋ก็ว่ามันง่ายนะคะ คือแบบบิดกรวย บิดกรวยไป2ทบ ใบตองที่เก๋ใช้เนี่ย วันนี้เก๋ทำเป็น3นิ้ว 3นิ้วเรานะ 3นิ้วเราหด ประมาณนี้ค่ะ 3นิ้วเรา หงาย หันด้านในเข้าหาเรา เนี่ยค่ะ บิด2รอบ 1รอบ 2รอบ ให้มันแน่น ยัดดันเข้าไปข้างบน เดี๋ยวเอาใหม่นะ เก๋จะแม็กไว้ก่อน อย่างนี้นะคะ 1รอบ 2รอบ 2รอบนะ เริ่มแล้วนะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ดันขึ้นมา อย่างนี้เลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีแบบอื่นที่มันง่ายกว่านี้ก็ได้ค่ะ คือเก๋จะเน้นเป็นทรงกรวยแบบนี้นะคะ แต่เก๋จะทำประมาณ 3-4 ชั้น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก๋จะทำอันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หมุน2รอบ 1 2รอบ อาจจะมองว่ามันยุ่งยากนะคะ เก๋ก็ว่ามันก็ยุ่งยากอะ <laughs> เพื่อนๆลองดูค่ะ ว่าถ้ามีวิธีไหนแบบไหนที่มันง่ายกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวก ต่อมาเก๋จะเริ่มติดแล้วนะคะ ก็คือวิธีการติดของเก๋เนี่ย เก๋จะคว่ำนะ เก๋จะเอาด้านนี้เข้า สมมุติเราเอาดอกไม้วาง สมมตินะคะว่าถ้าเราเอาดอกไม้วางจะเป็นอย่างนี้ ถ้าความสูงดอกไม้อยู่ที่เท่านี้ ขยับลงอีกหน่อยไหม ติดดอกไม้อีกดอกก็ได้ค่ะ เก๋ติดต่อวาง ได้ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ ได้ค่ะ อย่างนี้นะ ให้มันเสมอกันก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเก๋จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เก๋จะทำทั้งหมด3ชั้นนะคะ พอเหลือสักช่วงเนี่ย เราต้องมาคำนวณดูนะคะ ว่าเราจะวางยังไง ให้มันลงล็อก ให้มันมองแล้วมันสวยงาม อย่างนี้ ทีนี้เราก็ต้องขยับไล่ๆเข้าหน่อย ชั้นที่2แล้วนะชั้นที่2คว่ำหน้าลงเหมือนเดิมค่ะ นี้ได้เราต้องดูด้วยนะว่าถ้าเราติดไปแล้วเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่ให้เราเก็บท้ายไหม เราไม่ได้ทำเสมอกันนะคะเราใส่ร่องกลางขยับร่องลงมาหน่อย หน่อยเดียวค่ะคือ1 เซนโดยประมาณ1 เซน เก๋ติดไว้ก่อน ติดลูกแม็กไว้ก่อน1 เซนสวยไหมเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูอีกว่า ประมาณนี้ แต่เก๋จะติดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ชั้นที่2ก็เหลือ1ช่องนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ อันนี้มาทบกันใส่เมื่อกี้ใบตอง ข้างล่างมันเยอะไปเก๋ได้ตัดออกบ้างเป็นบางส่วนแล้วนะคะ วางชั้นที่3ต้องคอยระวังนะคะต้องดูให้ดีว่า นี่ค่ะ ลูกแม็กแน่นอนค่ะมันติดลูกแม็กแน่นอนไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวยังไงเราจะต้องมีการเก็บขอบอยู่แล้ว ค่ะแต่เก๋จะติดไปเรื่อยๆนะคะ ชั้นที่3ของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ วางบิดดีๆกะระยะ1 เซน ก็คือถ้าเราทำกลีบกระทงไว้รอก่อนอ่ะมันก็จะติดง่ายติดเร็วค่ะ ขอบแล้วเดี๋ยวติดขอบเลยค่ะ ตัดขอบ เดี๋ยวเราเก็บขอบด้วย2 นิ้วก็ได้ค่ะหรือเอาที่เพื่อนๆสะดวกก็ได้ค่ะนี่ค่ะเก็บตัดมาแล้วเก็บพับครึ่งหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะพับครึ่งหนึ่งเลย ติดค่ะ เรียบร้อยค่ะติดขอบแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาติดดอกไม้กันเลยนะคะ สวยเรียบง่ายในสไตล์ของเก๋นะคะ วันนี้เราใช้ดอกไม้เป็น2อย่างเป็นดอก ดาวเรืองกับดอกเบญจมาศตอนสุดท้ายนะคะ เก๋จะตัดติดธูปกับเทียน แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าจะติดตรงไหน ติดได้เลยค่ะ ขอบไหนมุมไหนติดได้หมดเลยค่ะ เก๋เลือกมุมนี้ เลือกมุมไหนก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆมองแล้วว่าเราชอบมุมนี้ มีดอกไม้ แน่นอยู่ นี่เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงง่ายๆ กระทงดาวเรือง สวย เรียบง่ายในสไตล์ของเก๋ค่ะ เริ่มแรกเลยเก๋ตัดใบตอง3นิ้ว 3 นิ้วเรานะคะ 3 นิ้ว แล้วก็บิดกรวย 2 รอบ แล้วก็เอาแม็กเหน็บไว้ ค่อยๆทำค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้เอาไปลอยก็โดดเด่นค่ะ โดดเด่นด้วยดอกไม้ กระทงที่เก๋ทำเนี่ยส่วนมากเนี่ย เก๋จะเน้นเป็นดอกไม้ค่ะ มันก็จะสวยเรียบง่ายดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเก๋ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ